รถลากแล้วครับ อันนี้จะเป็นบังโอมครับ บังโอมไม่กล้าลุยนะต้องมาลาก โอ้ ทีมนี้มีแต่แรงๆครับทีมนี้ครับ โอ้ สุดขนาด เออ ทีมนี้แรงทีมนี้แรง
ดึงอย่างนี้แหละดึงอย่างนี้มันไม่ได้ลงตรงนี้
สุดอีกแล้วสุดอีกแล้ว สี่เจ็ดลากห้าสิบครับ โอ้ ของเทรของเทร <coughs> คุ้มแล้ว เอาไม่ก่อฝั่งนี้โอม ก่อฝั่งนั้นบ่
โดนเขาก่อนนู่นกันเลย
แจ็คไม่ก่อฝั่งนี้ไม่หลุดบ่ไม่ก่อฝั่งนี้ ผมถอยไม่อีกวะ <coughs> นี่ครับ แจ๋วเลย มาชมกันครับขึ้นแล้วก็ลุยกันต่อไม่ต้องรอให้เสียเวลา โอ้ <laughs> ของแท้พี่น้อง โอ้ไม่หมูแล้วครับงานนี้ พอ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วพี่น้อง งานนี้ไม่หมูแล้ว <laughs> เอาไงหัวหน้า นี่เป็นหัวหน้าครับ เอายังไง
หาที่ดึงเหรอ
ฮะ โอ้เดินหอบครับ เดินหอบเดินหอบ ยังไงบ้าง <laughs> บังแจ็คใส่หัวมันต้องรอบสี่พันห้า มันต้องรอบ <laughs> โอ้พี่น้อง โหดมากเลยครับทุกคน นี่ครับ โอ้ คนเดินยังจมครับ อือหือ อือหือ สุดจัดเลยครับ มาชมฝั่งนี้กันบ้างครับ โอ้โห ค่อนข้างจะเป็นดินสมองนะครับทุกคน เอา เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว อ้าว
แค่ไม่ยอมเลยเจ๊ มันคือดูทั้งสามนะ
<laughs> เอา ยังไง คันลากก็จะจมพี่น้อง บังแจ็คบอกใจสู้ครับผมสู้ไม่ถอย แหมสุดยอด ถึงไหนถึงกันครับ คันนั้นดอกยางไม่ค่อยจะมีนะครับ ต้องหาที่ยืนใหม่ มันจะขึ้นแล้วแจ็ค แจ็คมันไปอยู่ตัวแจ็ค มันไปอยู่ แต่โอมติดก่อน โอ้โห โคตรแรงอะพี่น้อง แรงทั้งคู่ครับ แพ็กทีมแพ็กทีมมาเป็นทีมครับ อืม ไหนหน้าเบื่อในหน้าขี้โกงมากเลยในหน้า เฮ้ยในหน้าเสื้อเขียวมันขี้โกงไม่ยอมรถมันลง บังแจ็คบอกสู้ไม่ถอยครับ
ทันเกินเหรอไปได้อีก นี่ตรงนี้มันถึงจะถึงที่แข็งแล้วเนาะ
อืม ตรงนี้ไม่ได้ป่ะแจ็ค ตรงหัวน็อตใบดันอะไรปักอีกแล้ว อ่ะ โหดโพดพี่น้อง
แตกได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง
โอ้ ขับรถตรีด้วย
ถอดได้บ่ แจ็ค อันนี้ถอดโรตารี่ครับ
ไม่มีที่ดึง
ไม่มีโซ่เพิ่มบ่ ยืนยืนยืนไกลๆ
บ้านเขาละมี
ถ้ายืนไกลๆมีกำลังไหม
ดึงไกลๆยิ่งละมีกำลังเนาะเพราะว่ามันไอ้สลิงมันอันนั้นอ่ะ
นั่นแหละ อืม เขาว่าติดไปกับรถหกล้อหรือเปล่า
โอ้ลูกน้องเพลงเอาโซ่
เอาสลิงให้เอา ดึงเอง
ถ้าถ้าดึงไกลๆมีกำลังไหมแจ็ค
ไล่มันจะไป
ลองดูก่อนไหมล่ะ
เอาโซ่พี่ฟังไม่ดีเหรอ
ดึงเองเลยดึงเอง
มันขึ้นไปช่วงไกลแล้ว เอาโซ่พี่ฟัง
ไอ้ดาวไม่ดึงเอง
ไม่หมูแล้วครับ อ่ะตอนนี้ก็รอโซ่ครับ รอชมต่อคลิปหน้าครับผม